วันนี้เราอยู่กันที่ Zion National Park อุทยานแห่งชาติแห่งแรกในอเมริกา ที่เราจะพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกัน ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหน้าผาสีแดงตระการตา เส้นทางเดิน trail สุดอลังการ และที่สำคัญ เส้นทางที่ถูกขนานนามว่าอันตรายที่สุดในอเมริกา อย่าง Angel Landing ไปเที่ยว Zion National Park ด้วยกันครับ
Let's go.
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพนกับแนทอยู่ที่ไหนให้ทาย หมุนหมุนหมุนรอบตัว วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่
นั่นน่ะสิ
Zion National Park Zion National Park เนี่ย อยู่ห่างจากเวกัสมาประมาณ
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงขับมา2 ชั่วโมงได้ ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติอเมริกานะคะ Zion National Park เนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่แรกที่เพนจะพาทุกๆคนมาเที่ยวเดี๋ยวไปดูกันว่า Zion เนี่ยมีอะไรที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจบ้าง ทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดิน trail อยู่ เป็น trail ที่ชื่อว่า Canyon Overlook Trail เป็น trail สั้นๆเลย แต่ว่าเพนอยากจะพาทุกคนมาเห็นแบบว่า พื้นที่รวมๆของ Zion เนี่ยว่ามันเป็นยังไง นี่เรายังไม่ถึงหรอกนะ แต่ว่ากำลังเดินขึ้นไปใน trail ดูข้างหลัง โอ้โห เวอร์มาก อลังการมาก จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเพนไม่ได้เป็นคนชอบแบบเที่ยวภูเขาสักเท่าไหร่ แต่จริงๆก็ชอบแหละ แต่ว่าแบบก็เฉยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ feel แบบว่าชอบมาก เหมือนจะชอบเที่ยวทะเลมากกว่า แต่ตั้งแต่มีโอกาสมาเที่ยวที่ในอเมริกาเนี่ย แล้วก็ผ่าน National Park หลายที่ มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณปี 2017-18 เนี่ย ได้ไป road trip กับเพื่อนๆที่เนี่ย 2-3 ครั้ง เป็น road trip ยาวๆอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ผ่านหลาย National Park มาก ก็ทำให้รู้สึกว่า โอ้โห มันแบบ มันสวย มันอลังการมาก ภูเขาที่นี่มันแบบใหญ่ ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่เวอร์มากๆเลย จริงๆแล้วที่เนี่ยตอนสมัยประธานาธิบดีเธียดอร์ รูสเวลต์อะ เขาแบบว่าเหมือนประเทศอะมันยังไม่ได้ขยายใหญ่ มันจะอยู่แค่ฝั่ง East ใช่ไหม แล้วพอเขารู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวลองไปสำรวจแบบฝั่ง West ดูว่ามันมีอะไรบ้างอะ ต้องบอกก่อนว่า Theodore Roosevelt เนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างรักธรรมชาติพอสมควรชอบเที่ยวป่าชอบแบบ camping ก็เลยหอบม้าเอาคนขึ้น แบบของไปแบบสำรวจธรรมชาติฝั่ง West กัน แล้วพอเขามาถึงเนี่ยเขาก็เจอแบบโอ้โหหลายๆที่เลยที่แบบ นี่มันอะไรกันเนี่ยแบบว่าพระเจ้าสร้างมาหรือเปล่าคือต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการเบอร์นั้นเลยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ได้แล้วฉันจะให้คนแบบเข้ามาอยู่ที่นี่มาทำลายของพวกนี้ไม่ได้เพราะมันแบบ มันสวยยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะให้คนเข้ามาอยู่ก็เลยทำโครงการ National Park ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนอนุรักษ์เอาไว้ตรงเนี้ยไม่ให้ใครเข้ามาทำลายมันก็เลยกลายเป็น American National Park เนี่ย ผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 63 ที่ เพนมีความฝันว่าเพนอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปให้ครบทั้ง 63 ที่เลยค่ะที่ Zion เนี่ยจะเป็นที่แรกหมุดหมายแรกของเรา
มันสูงไหม
สูง นี่เรามาถึงยอดกันแล้ว
ตรงนี้ก็คือ อะไรนะ Overlook
Canyon Overlook Trail
อย่างแถวเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนก็คือเป็นเขาเป็นที่อยู่ของพวกNative American แบบ ชาวอเมริกัน พื้นเมืองอะ
ที่คนไทยเรียกว่าอินเดียนแดงอะไร
อย่าง ที่คนไทยเรียกอินเดียนแดงเนี่ยอย่างตรงแถบบริเวณเนี้ยจะเป็นของชนเผ่าที่ชื่อว่าไพรอุตเขาอยู่กันแถวนี้
พวกเผ่าไพอุตเนี่ยเขาจะเรียกจริงๆเมื่อก่อนเขาไม่ได้ชื่อ Zion เขาจะเรียกภูเขาอันเนี้ยว่า mukuntuweap mukuntuweap เนี่ยแปลตรงตัวเลยว่าหุบเขาตรงก็คือเหมือนแบบมันเป็นหุบเขาที่ตั้งตรงหรือว่าเป็นแบบ
ลงไปเลย
หน้าผาแหละนะ
อือฮึ
แบบมันก็เป็นชื่อของที่เขาเรียกใช้เรียกเคารพภูเขาพวกนี้ สำหรับพวก Native American เนี่ยภูเขาพวกนี้ไม่ใช่เป็นแค่แบบภูเขาเฉยๆมันเป็นทั้งแหล่งอาหารแหล่งน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ทางด้านแบบ จิตวิญญาณด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พวกนี้เขานับถือธรรมชาติไงเขานับถือแบบภูเขานับถือแม่น้ำนับถือป่า
แต่ถ้าเราพูดกันตามตรงถ้าเราเป็นคนเมื่อประมาณแบบ100 ปี200 ปีที่แล้วแล้วมาเจอภูเขาอันเบ้อเร่งขนาดเนี้ยเรา <laughs> ก็นับถือแหละ
เออโอ้ยก้อนใหญ่เหลือเกิน
ขนาดเราเจอตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยจังวะ
อืมมันดูน่านับถือแหละ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราลงกันไปข้างล่างก่อนละ
อืม
สติกเกอร์
เป็นขวดน้ำ National Park ไปที่ไหนก็ ไปอันนั้น ได้ปะ อี Zion มาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสกำลังจะเข้าไปที่ trail Angel Landing
ที่ Zion มันตอนนี้มันไม่ให้รถส่วนตัวเข้า มันต้อง นั่งรถ shuttle bus ไป มันจะแบ่งเป็นหน้า ถ้าเกิดว่าหน้าร้อนนะต้องนั่ง shuttle bus ถ้าหน้าหนาว
เพราะว่าคนมันเยอะ แล้วก็ trail นี้คือเป็นหนึ่งใน trail ที่อันตรายที่สุดของอเมริกาเลย ก็ เพนเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันว่าพอไปถึงแล้วไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้น ไม่เป็นไร ตอนนี้เราลงมาถึงตรงที่เป็น trail เดินเข้าไป Angel Landing แล้ว
ขึ้น
แต่ต้องเดินเป็นทาง
ก็ทางค่อยๆขึ้น
เรียบๆ ค่อยๆไต่ขึ้นไปประมาณสัก2ไมล์ แต่เดี๋ยวพอไปถึงด้านบนเสร็จปุ๊บแล้วจะเป็นตรงที่แบบว่า ตรงที่อันตรายแล้วที่จะต้องไต่โซ่ต้องไต่ภูเขาไป เป็นยังไง
ตื่นเต้นนะ มวนท้องไปหมดแล้ว
ขี้ไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ตื่นเต้นแล้วก็ขี้ตื่นเต้นแล้วก็ขี้
<laughs> เป็นยาถ่ายที่ดี
โอ้แต่ตรงนี้วิวมันสวยมากเลย เดี๋ยวจะหมุน ไปให้ดู
ก็นี้
ก้อนนี้คือ
Angel Landing
ด้านบนคือตรงที่เป็น Angel Landing ตรงนี้นี่ปุ๊บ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 ขึ้นไป มันจะเป็นทางแบบว่า ไต่ขึ้นไปบนสันนั้นน่ะ ทางตรงนี้ก็จะเป็นเดิน ไปอย่างนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวไปยากตรงนู้นเนาะ เป็นไงแล้วบ้าง
อ๋อวิดีโอ เหนื่อยแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
สูงยังตรงนี้
สูงแล้วนะ
นี่เดินมาเท่าไหร่แล้วนะ
ไปดูให้
ของฉัน
20 นาที
0.6 ไมล์
ใช่เพราะว่าเราเพิ่งกดตอนแบบเราเดินเข้ามาได้หน่อยหนึ่งละ แต่จริงๆก็ น่าจะอีกสักพักแหละ เพราะมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ต้องไปถึงข้างบนนู้น
น้องนอนอยู่
ผ่านมาได้ครึ่งชั่วโมง เอ้ย ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนิดๆ เพิ่งเดินได้ไมล์เดียวเอง ตรงนี้คือทางที่เรียกว่า The Wiggle ก็จะเป็นทาง เดินอย่างเงี้ย ซิกแซกซิกแซกอย่างเงี้ย ยาวเลย ไปเรื่อยๆ ตรงนี้คือ Angel Landing แล้วนะ ตรงที่เป็น ไต่โซ่ เสียวมาก ขนาดอยู่ตรงนี้ยังเสียวเลย เอาไง จะนั่งพักแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยขึ้นไหม หรือว่าจะ
ได้หมดเลย
up to you baby
Let's go.
โอเค
ถึงยอดแล้ว
ถึงแล้ว
Angel Landing สูงมาก น่ากลัวมาก
เดินมาแม่งเป็นแบบ
คนเต็มเลย น่าจะมีฟุตอยู่นะในกล้องเล็กๆอ่ะ
มี
เออ แล้วก็คือมีเด็กมหาลัย UCLA
เด็กเปรต
<laughs> เป็นเด็กมหาลัย LA เหมือนเขายังไม่เปิดเทอมกัน แล้วเขาก็แบบ ไม่รู้เขาขอ permit ยังไงอะแต่ได้มาเป็น
แม่งมากัน70 คน
หมู่คณะ น่าจะเป็นขอแบบหมู่อะไรเงี้ย โคตรเยอะแล้วแบบ
เด็กเวรอยู่ไม่สุข แม่งเดี๋ยวปีนตรงนู้น เดี๋ยวอยู่ตรงนี้
แล้วมันเด็กมันกำลังโลดไงกำลังโลดแล่น
นะ อยู่ตรงหน้าผาแม่งนั่งห้อยขาเรียงกัน 7-8 คน
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แต่ว่าอันเนี้ยคนอื่นอาจจะไม่ชอบนะ ที่แบบว่าคนมันเยอะอะแต่เนี่ยรู้สึกว่า พอคนเยอะใช่ไหม
อุ่นใจ
มันอุ่นใจ มันเหมือนมีเพื่อน แล้วพอตอนขึ้นอะมันก็ไม่ต้องรีบเว้ยเพราะว่าทุกคนต้องหยุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แอบน่ากลัวอยู่เวลาเดินตามคนที่แบบดูเหมือนปีนไม่เก่งอะปีนไม่เก่งแบบเราอะ
ทุกคนมัน
<laughs> รู้สึกแบบมึงจะไหลลงมาชนกูปะวะ เออ
ไปดูเลยวิวข้างหลัง
สวยมาก
เห็นไหมนะ
เออ เห็นอยู่ <sighs> หายค่ะ กลัวความสูงอ่ะ พูดเลย หายเลย
หายจริง
<laughs> กลัวตายมากกว่า
ต้องหายแหละ
<laughs> ลงกันดีกว่า ลงน่าใช้เวลาอีกประมาณชาติหนึ่งเลย
เท่ากัน เพิ่นนานกว่าด้วยต้องรอ
เผื่อนานกว่าเพราะคนอื่นมันเริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เราโชคดีที่เมฆมันเยอะแล้วแบบว่า
อากาศไม่ร้อนมาก
อากาศไม่ร้อน โอเค <laughs> No, you good ไป บายเดียวลงข้างล่าง
เออนั่นแหละ ไม่รู้แฟลชจะช่วยหน่อยไหม
ลงมาแล้วทุกคน จนถึง ทางเข้าของ Angel Landing แล้ว ดีใจมาก นี่ใช้เวลาไปประมาณ 4 ชั่วโมง 10 นาที ก็นานอยู่เหมือนกันนะ โหดอยู่ เดี๋ยวฉันขอปิดอันนี้กัน
ทางมันชัน
เออ
ทางมันชันก็เลยช้า
ชันมาก
อ่ะฉันถือให้
ขอบคุณครับ แล้วเราขอปิดนี้ก่อน
อืม
แต่ว่าแบบสุดยอดดีใจมากเลยที่ไปมา เพราะว่าจริงๆแล้วเพนอะเคยมาที่ Zion อยู่แล้วใช่ไหม เมื่อประมาณ8 เอ๊ะ 7 ปีที่แล้ว
2018
2018 แล้วตอนนั้นอะเพื่อนๆก็ขึ้นกันหมด แล้วเราก็กลัว เพราะว่าจริงๆอะเป็นคนกลัวความสูง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย สักวันหนึ่งอะถ้าฉันพร้อมฉันจะกลับมาขึ้นให้ได้เลย trail เนี้ย
แต่เดี๋ยวนี้เธอไม่ค่อยกลัวแล้ว
ก็คือรู้สึกว่าถ้าพร้อมจะกลับมาขึ้นให้ได้ แต่ว่าตอนก่อนขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมนะ
เนี่ยตอนนี้เลิกกลัวแล้วป่ะ
ตอนนี้แบบโอ๊ยสบายใจแล้วรู้สึกแบบ happy มากเลยอะรู้สึกดี ที่ไปมา
จบ
very good ดีมาก แต่จริงๆแล้ว
อืม
Zion ก็ไม่ได้มีแค่นี้ ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นไฮที่มีชื่อเสียงที่สุด Angel Landing แต่ถ้าสมมติว่าคนที่กลัวจริงๆ หรือว่าเหมือนอย่างเพนครั้งแรกที่ รู้สึกว่าไม่ไหวน่ะ มีอีกหลายที่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู
อืม
อีกบางที่ที่แบบว่า ไม่ได้ยากขนาดนี้ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้อะไรเงี้ย ไปดูกันไปว่ามันมีที่ไหนบ้าง
อืม
ดีใจ คำว่าไหน แงบมาก จะเล่าให้ฟังว่า จริงๆ เมื่อก่อนเนี้ย Zion อะ มันชื่อ mukuntuweap ใช่ไหม จาก คนที่เป็น Native American ตั้ง แต่ว่าพอหลังจากนั้นอะมันก็มีชาว มอร์มอน เข้ามาในยูทาห์ ชาวมอร์มอนเนี่ย
มิดเดิลไปทางซ้าย
เขา โอเค <laughs> ชาวมอร์มอนเนี่ยหาทางอยู่ตะกี้ ชาวมอร์มอนเนี่ยเขาก็หนีมาจาก จริงๆเขามีจุดกำเนิดมาจากนิวยอร์กเนาะ แล้วเขาก็หนีไปเรื่อยเหมือนไปอยู่ที่ไหนคนก็ไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวแบบแต่ไม่อยากจะเล่าเยอะมากมันยาว แต่ประมาณว่าเหมือนเขามา จบที่ยูทาห์เนี่ย แล้วเขาก็มาเจอ ที่เนี่ย แล้วเขาก็แบบว่า โห นี่มันคือแบบ โบสถ์ที่สักการะของพระเจ้า พี่ไม่แน่ใจว่าคำว่า Zion น่ะมันคืออะไร แต่ว่ามันน่าจะอยู่ในแบบพระคัมภีร์ของเขาอะไรเงี้ย
คือเขาเห็นไอ้พวกภูเขาพวกเนี้ยแล้วหน้าตามันแบบมันยิ่งใหญ่เขาเลยแบบว่ามันเหมือนโบสถ์อะ
มันคือแบบที่อยู่ของพระเจ้าอ่ะ เราสามารถมาแบบสักการะที่นี่ได้ เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่า Zion ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Zion จนถึงปัจจุบันนี้ นี้เรามาที่ River Walk กันนะคะ River Walk ใน Zion เนี่ย มันจะเชื่อมกับ trail ชื่อดังที่สุดของ Zion เลย แบบลองลงมาจาก Angel Landing นะ
ชื่อว่า
ชื่อว่า The Narrow The Narrow เนี่ยเราจะต้องเดินลุยน้ำเข้าไป แต่ว่า จะขนาบข้างไปด้วยหน้าผาสูงประมาณ 1,000 ฟุต
ประมาณสัก300 เมตรอะแต่เป็นหน้าผา
เป็นหน้าผาตั้งตรงเลยแล้วเราก็แบบลัดเลาะเข้าไปแต่ว่ามันต้องเดินลุยน้ำเข้าไปเดี๋ยวเราดูก่อนว่า
ตัดลงมา
ท่าทางมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรองเท้าที่ เหมาะจะลุยน้ำแล้วก็ตอนเข้ามามันเขียนบอกว่า เหมือน จะอาจจะมีน้ำหลากน้ำป่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ไม่วันนี้ มีความเป็นไปได้ว่าจะมีน้ำป่า ก็เดี๋ยวเราลองดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงอาจจะไปแค่แง้มๆดูข้างหน้าว่า The Narrows มันหน้าตาเป็นยังไง นี่เราอยู่ตรงทางเข้าแล้วนะคะของ The Narrows จริงๆอะพอมันเข้าไปใช่ป่ะมันก็จะไปตามแบบซอกเขาทางมันจะแคบขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะแล้วก็จะเป็นแบบแม่น้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยบางที่อะเขาก็บอกว่าลึกเลย
ก็คืออย่างถ้าเราจะไปเนี่ยเราก็ต้องลุยละ
บางที่ ใช่ บางที่ก็ลึกเลยบางที่ก็แบบตื้นๆ ก็ประมาณนี้ คิดว่าเราคงไม่ได้ไปกันหรอก จิริง จิริง ไป
สรุปว่าไป ลุย
ลองดู
ตอนนี้เราเข้ามาถึงประมาณ เดินเข้ามาสัก เท่าไหร่ได้อะ
ไม่รู้อ่ะนิดเดียวอ่ะ
แต่ว่าเราน่าจะไม่ไปต่อแล้วเพราะว่าเห็นตรงนู้นไกลๆนู่นไหม
เออ
เขาลงไปแบบว่ามันครึ่ง
เป็นเท่าเอวเรา
ถึงเอวแล้วอะตรงด้านในนู้นอะ แล้วเรามีอุปกรณ์
ผู้หญิงนะ
กล้องแล้วก็ การเตรียมพร้อมไม่เตรียมพร้อมพอที่จะลงน้ำได้ขนาดนั้น ก็คิดว่าน่าจะพอเท่านี้แหละพอมาดูพอหอมปากหอมคอเนี่ย
แต่ก็น่าเดินอยู่เขาบอกว่ายิ่งเดินไปลึกๆก็ยิ่งแคบลงเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นหน้าผาสองข้างทาง
ใช่ แต่ว่าทางอันเนี้ยก็คือมันเป็นแม่น้ำใช่ไหมมันก็แบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะมันเดินไปจนทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งแบบยาวๆเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าก็เป็นหินตลอดทาง
อืมอืม
อันนี้ไว้ก่อนไปตากเท้าให้แห้งก่อน ต้องเลี้ยวไปอีกเลี้ยวหนึ่งเว้ย
เลี้ยวไปอีกเลี้ยวไหน
เลี้ยวไปอีกเลี้ยวหนึ่งอะตรงเนี้ยน่าจะสวยมันเป็นแบบจุดไอ้นี่ จุดที่คนมาและเราไปถึงแค่นี้ แล้วเราไม่ได้เลี้ยวเพราะว่าตรงนั้นถึงเอวไง
อ่า อ่า
เออ ก็คือ ไม่ช้ำ
ถ่ายวิดีโอ นั่นคือความฉ่ำของตีน
ก็ประมาณนี้นะคะ Zion นี่เราก็มาแค่หัวของ The Narrows เฉยๆ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะกลับมาอีก เพราะว่ามันไม่พร้อมอะตะกี้เห็นคนลงไปแล้วแบบว่าเอวเลย เดี๋ยวกล้องพัง
อืม
เขาบอกว่าบางทีก็ถึงคอเลยนะ แบบบางช่วงถ้าตอนไหนน้ำแบบลึกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นทางไปเรื่อยก็ประมาณนี้ trail ที่โด่งดังที่ Zion แต่จริงๆก็มีอีกหลายที่เลย แต่ว่าอันนี้เรามาแค่อันที่แบบว่าดังมากๆ
อืม ไป
ประมาณนั้นกลับเวกัสกันดีกว่า เย้ แล้วก็ถ้าใครอยากดู Angel Landing แบบเต็มๆ และเรามีคลิปให้ดูเพิ่มค่ะ
เออไปดูอีกคลิปเดี๋ยวจะตัดไว้อีกตัวหนึ่งเป็นแบบว่าเหมือนฟูล
เป็นแบบว่า Angel Landing ยาวๆเลย
เพราะว่ามีกล้องตัวที่ติดไว้อย่างงี้ไง เดี๋ยวจะเอาตัวนั้น
ฝากตามไปดูกันหน่อย
ลง
ว่ามันเสียวขนาดไหน บ๊ายบาย เสียหาย
ตรงนี้คือ Angel Landing ที่เราไปเดินมา เราเดินข้างล่างนี่ใช่ไหมเนี่ยขึ้นตรงนี้ปุ๊บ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  แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ แล้วจากตรงนี้ก็เดิน จนมาสุดตรงนี้ เราก็ถ่ายเรามองไปทางนี้เป็นวิวอะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่า Angel Landing นะพี่เนท
เพราะว่า มันเป็นแบบ
คนไม่สามารถขึ้นได้
คนไม่สามารถมาโผล่อยู่ตรงนี้ได้อะมันคือแบบว่า
จะมีแค่
นางฟ้า
Angel เท่านั้น
แบบ เทพธิดาแบบ angel ที่จะมาโผล่อยู่ตรงนี้ได้อะ
Angel Landing เย
ใช่
้
angel